กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าอีกแล้ว พอดีเมื่อคืนได้ดู <coughs> เกมบาร์เซโลนากับเซลตาบิโก้นะ ซึ่งก็ บาร์เซโลนาทำสำเร็จโกงความตายมาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ว่าเห็นอะไรบ้างจากเกมเมื่อคืนนี้ ก็มาดูอันดับคะแนนของบาร์ซ่าเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นหัวตารางอยู่หนีเรอัลมาดริดไปพอสมควร ซึ่งเซลตาบิโก้เนี่ยน่าจะอยู่อันดับประมาณอันดับแปด ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ประมาณอันดับแปด อันนี้ก็ เป็น น่าจะเป็นเกมที่ง่ายๆนะคงไม่น่าจะเป็นเกมยากอะไร ในช่วงก่อนเกมนะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมามันอาจจะเป็นเกมที่ยากไปเลยก็ได้ ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งตัวหลักลง ยามาโอโมพวกนี้ก็พักน่าจะเก็บไว้เล่นเกมถ้วยนะครับ ถ้วยใหญ่ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวพวกนี้ลงก็ส่งคนอื่นลงไปเล่นแทนในช่วงแรกๆก็อย่างที่บอก มันเหมือนจะเป็นเกมง่ายนะครับ โดยที่ ช่วงแรกเนี่ยก็ทำเกมปกติแล้วก็สามารถที่จะยิงประตูนำไปได้ด้วยนะ หนึ่งศูนย์ จากเฟอร์รันตอเรส แต่เสร็จแล้วก็มาโดนยิงตีเสมอแล้วก็โดนยิงสามลูกรวดไปเลย ด้วยความผิดพลาดเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือความผิดพลาดของตัวบาร์เซโลนาเอง ซึ่งเล่นไปผิดพลาดไปเสียบอลง่ายเสียบอลกลางสนาม เลี้ยงแล้วโดนตัดโอ้โหประตูผิดพลาดอะไรพวกนี้ สามลูกนี้คือการผิดพลาดของ ของตัวเองทั้งนั้นเลย มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ยากนะครับเจอทีมอันดับแปดแต่โดนยิงนำไป สามหนึ่ง แต่สุดท้ายก็บาซ่าคือบาซ่าเนาะ ในช่วง ครึ่งหลังนะครับก็มีการเปลี่ยนเกมก็ส่งตัวหลักลงมาเขาอยู่ไม่ได้แล้วแหละถ้าผมเป็นฟิกผมก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ในการที่จะส่งยามาลงมา ในการที่จะส่งโอโม่ลงมา เพื่อทำเกมลุกมากขึ้นนะครับเพราะในช่วงแรกเนี่ยพยายามทำเกมลุกนะแต่มันไม่ประติดประต่อ เล่นขาดขาดเกินเกิน ดูแล้วก็หงุดหงิดไปด้วย ยิ่งมีเวลาที่มาทำเกมลุกแล้วมีมีจังหวะที่เสียบอลบ่อยๆเสียบอลง่ายๆเนี่ยอันนี้ยิ่งหงุดหงิดเลย แต่พอเปลี่ยนตัวพวกนี้ลงมาแล้วเนี่ย รูปเกมมันก็เปลี่ยนไปนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอเคการครองบอลมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะในทุกๆครั้งที่บาร์เซโลนาลงเล่น แต่การครองบอลบางทีมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะเป็นผู้ชนะนะถ้ามันไม่มีเกมลุกที่ดีด้วย แต่พอส่งยามาลมาโอโมมาก็มีการเล่นที่ เปลี่ยนไปเป็นเกมลุกที่ค่อนข้างที่จะดุดันมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีจังหวะในการที่จะจบสกอร์มากขึ้นด้วยเช่นกัน ในช่วงในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหบาซ่ายับเลยโดนยิง ดีที่เซลต้าไม่คมนะถ้าคมคมหรือว่าไม่ล้ำหน้าบ้างอะไรบ้างผมว่าก็น่าจะโดนไม่น่าจะต่ำกว่า สี่ห้า เม็ดเหมือนกันนะ แต่นี่ยังโชคดีที่ เล่นไปประคองไปพลาดไปเออมันก็ยังช่วยได้มาก ก็ส่งตัวสองตัวหลักลงมาแล้วก็ ลูกแรกน่าจะเป็นโอโม่นะที่ ที่ทำประตูได้นะครับ ยาเมา น่าจะเป็นคนส่งถ้าจำไม่ผิดยาเมาหรือเลวานไม่ผมจำไม่ได้ละ ส่งแล้วก็โอโม่ยิงเข้าไป ลูกที่สองก็จะเป็น ยาเมานะเปิดเปิดจากด้านข้างมาให้ลาฟินยาซึ่งลาฟินยาก็จะมี เป็นเป็นเป็นฤดูกาลที่ดีของเขามากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นบัลลงดอร์ในปีด้วยด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ ที่เห็น ซึ่งฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ ก็ยามาก็เป็นคน ทำประตูได้ไม่ใช่ยามาก็เป็นคนส่งในประตูที่ตีเสมอนะครับ แล้วสุดท้ายก็ ลาฟินยามายิงจุดโทษ จากการที่โอโมโดนเตะ โดนเตะสกัดแล้วก็ยิงจุดโทษเข้าไป ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เหตุผลที่จะมาเล่าให้ฟัง เพราะอย่างที่เห็นนะครับ สิ่งที่บาร์ซ่าทำเมื่อคืนเนี่ยมันมีอยู่สามสิ่งที่ ที่เห็นชัด อย่างแรกคือความผิดพลาดง่ายๆ ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่กับบาร์เซโลนาแต่ก็เกมนี้ก็ผิดพลาดเยอะมากๆ มีการเสียบอล มีการ โดนฉกไป แล้วก็มีการผิดพลาดของระหว่างกองหลังกับประตู อันนี้คือหนึ่งข้อที่เห็นชัดๆเลย อย่างที่สองก็คือการพักตัวหลัก โดยเฉพาะยามาลนะ การพักตัวหลักโดยเฉพาะยามาลเพราะว่าพอพักเสร็จปุ๊บเนี่ยการ เล่นที่หลากหลาย เกมที่ดุดันเนี่ยมันหายไปเลย มันแทบจะความสร้างสรรค์เกมอาจจะไม่เกิด เพราะในช่วงแรกจะเป็นเรื่องของการ ส่งตัวครองบอลครองเกมเยอะ มันก็เลยทำให้เกมไม่ได้แบบมีความดุดันหรือ หลากหลายในเกมรุกนะครับ อย่างที่สามที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของสไตล์การเล่น ในช่วงแรกจะเหมือนกับประคองประคองประคองไปเรื่อยๆ แต่พอมาเปลี่ยนวิธีการจากที่ฟลิกเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะนะ จากการที่เล่นประคองเกมต่อบอล แล้วก็เล่นเกมรุกไม่ไม่ได้มาก ก็กลับมาเป็นเรื่องของการ รุกมากขึ้นแล้วก็ มีการความหลากหลายในการทำประตูมากขึ้นอันนี้ก็สิ่งที่เห็นได้ชัด ก็คือสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนากลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คือสามข้อที่เห็นจากเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยน หรือเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ในอนาคตข้างหน้าสำหรับพวกเรากันเองนะครับ ในการที่จะปรับทีมให้เข้ากับสไตล์ แล้วก็ลดข้อผิดพลาดต่างๆ ก็มีเรื่องมาเล่าประมาณนี้สำหรับเกมเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าที่ได้เห็นเกมอะไรดีๆ หรือว่ามีจุดอะไรสำคัญสำคัญก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน เอาสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้า เพราะไม่รู้จะเป็นทีมไหนที่ ที่ดูแล้วสนใจ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้บาร์เซโลนาโกงความตายกลับมาได้หนึ่งครั้ง โอเค happy ครับผม ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ